โอ้ โอ้ เราอยู่กันที่ร้านช่างเตี้ยครับ นี่เรามาดูรถเออ เอ็กแล้วเอ็ก ไหนเอาไปชมหน่อยวะ
เอาชมก็ชม
ฮะ
ชมก็ชม
ไหน โอ้ โอ้รถเสียตองครับ ดู
ก็
ฮะ แต่งไหมนี่แต่งไหม
สองเก้า น่าจะ
ฮะใส่ล้อแม็กเลย ใส่แม็กซิ่งเลย เอาแมลงวัน ทำสีขาวเลยครับ
สีเดิมของมันเลย
เออ เงาแวบเลย สีเดิมเลยอ่ะ
โอ้ฝาทองจริงเลย
ฝาท้องตัวนี้ สวยอยู่เลยเงาเลย
เออ
ให้ไม่เอาคันแดงมาทำบ้างอะ ฮะ
ยังไม่มีงบเลย
ไม่งบเลยทำทำสีอะไรจะทำ
รอรอทำอยู่
ทำสีอะไร
ทำสีเดิมแหละ
เออทำสีแบบสีแจ๊ดๆเลย
ทำสีเดิมของมันนะ
ที เอฟ อาร์ เฮ้ยเอาเอาคันอยู่บ้านมาทำโว้ มีอยู่คันหนึ่งนะ
ไหน
อันนี้ทำสีหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งคันนี่เท่าไหร่ โป๊เก็บผุด้วย อ๋อ
เป็นเอ็ด
ถูกเลย ทำแต่ข้างนอกวะ อ๋อ ทำแต่ให้มันพอดูได้เนาะ หมื่นเอ็ด
โอ้ยท่านเน้นนู่นสองหมื่นนู่นสองหมื่นสามหมื่นนู่น
อยู่บ้านสีดำคันหนึ่งไม่ดำหรอกสีเขียวเขียว
เขียวเขียว
ดำดำเขียวเขียวอะ
ดำดำเขียวเขียว
ข้างในไม่ได้ทำ
ฮึไม่ได้ทำ
ถ้าจะเอาคันอยู่บ้านมาทำก็ต้องทำเยอะอยู่ช่วงล่างใหม่อีก แต่เครื่องได้อยู่ครับเครื่องขับถ่ายคลิปอะไรได้อยู่ ทำช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง แล้วก็ทำแอร์ครับแค่นี้แหละ เพราะว่าคันนั้นช่วงล่างมัน ไปหมดแล้ว สีเงาเลย เสร็จแล้ว
ได้แล้ว
เครื่องเดียวกันเลยกับที่บ้านตัวที่บ้าน
ใช่ไหม
เดียวกัน เออ โอ้อันนี้ก็น่าจะอีกคันหนึ่งครับ หัวนอกนั่นนี่ หัวเก่านอก ภายในอย่างสวยเลยท่านผู้ชม ป๊าดเยี่ยมใหม่หมดเลยครับ โอ้ ไฟหน้าร็อกกี้นะตัวนี้ หกน็อตครับ วิใส่ล้อแม็กได้ไหมวะ <laughs> ใส่แม็กกระบะ
ฝาท้าย
สวย ฝาท้าย ขัดทำสีใหม่ เอาไว้ขับรับสาวอ่ะ
ก็ ใช่
เฮ้ย
ขับรับสาว
อันนี้เป็น อืม ตัวตัวเดียวกันกับที่บ้านนี่แหละ
อืม
ที่บ้านตัวนี้แหละแต่คนละสี สวยเลยทำสี ดูได้ครับ ทำสีแดงเออทำสีแดง
มีสติ๊กเกอร์กลุ่มด้วยเนี่ยนี่คันนี้
ไหนกลุ่มอะไร
วัยรุ่นบ้านกวด
เอ้ย อ๋อแบบกลุ่มรถซิ่งนะ
นั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละ วัยรุ่นบ้านกวดติดไว้อยู่
อืม
ว่าจะอยู่ในกลุ่มแล้วแหละแต่ ไปขอเอามาติดคันแดง
อ๋อ คันแดงนี่ไว้ไปขายขี้ยาง
ขายขี้ยาง รถทำสวน
ไปขายอยู่ไหนแถวช่วงนี้
แถวที่เดิมมาแหละสายหนึ่ง
โอ้
สายหนึ่ง
แกะแกะยัง
แกะเมื่อวานเอง
ได้เท่าไหร่ได้กี่กิโล
ร้อยร้อยหนึ่ง
เออร้อยกิโล พอดีเลยครับ
ร้อย
ได้มาเท่าไหร่ได้มาหมื่นนะ
ร้อยหนึ่งกิโล สองพัน ว่าว่าจะเอาให้หกมีดแหละเมื่อวานอีก สองวันที่แล้วก็ ไปแบกฟาง
อืม
แบกฟางกลับมา
แบกอยู่ไหน
ไอ้ หลังบ้านปราสาท
อ๋อ แบก เอาคะแนนไปขน
ดีแม็กของไอ้วิโก้ตอนเดียวของเสียไอ้
อ๋อ เชิญต่อไปแบกด้วยนะ
แล้วก็ ตุกๆของ ก็
อืม
นายัน
แกะขี้ยางได้เมื่อวาน วันนี้ก็เว้นไหมรู้กรีดเลย
กรีดเลยแล้ววะเนี่ยโอ้เป็นสามวันแล้วมั้ง สองวันสองวัน
กรีดเลยครับ วิจะตุง ไปแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่เออใช่ดีกว่า
ใช้
<laughs>
นี่ครับรถเสียตองวัยรุ่น เออยางกุ้ง <laughs> ทำสีสวยดิ
นั่นแหละ นี่แค่
ถ้าอันนี้ราคาถูกนะ แต่ถ้า
สาดนิดๆหน่อยๆเอง
ถ้าราคาสักหมื่น สองหมื่น งบสักสองหมื่น น่าจะสีเงากว่านี้ครับ
อันนี้ แค่สัตว์ไม่ไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่โป๊โป๊นิดนึงก็ ราคานี่แหละแต่ถ้าแบบจริงๆอ่ะ
อืม อืม
แบบโป๊แบบ เนียนแบบอันนี้เลยก็นู่นแหละสองสามหมื่นนู่นแหละ
อืม สองหมื่นเนาะให้ แต่รถมาปั้นนี่หมดเยอะกว่าซื้อใหม่ครับ
อืม
ซื้อใหม่ได้ขับ ถ้าปั้นไม่รู้จะได้ขับตอนไหน นะ กระบะยังบางอยู่เลยนี่ ไม่เคยชนที่ไหนใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยหรอก
พ่อซื้อมา
อ๋อ ซื้อมือสองอีก
ซื้อซื้อต่อคนอยู่บ้านกวดนี่แหละ
ได้เท่าซื้อมาเท่าไหร่
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม สภาพยังสวยเลย ไม่มีผุเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
วัยรุ่นย่างกุ้งเหรอ
พี่นนท์ดัมซิ่งด้วยนะครับ
<laughs> เฮ้ย
ขอบคุณครับ
จากใจวัยรุ่นย่างกุ้ง